อีกคำถามหนึ่งพระพุทธเจ้าค่ะที่พระพุทธเจ้าเชื่อว่า คนไทยทั้งหลายเนี่ย รอคอย ในการขอพระราชทานสัมภาษณ์ครั้งนี้ นั่นก็คือ พระพลานามัย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระพุทธเจ้าค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวตอนนี้ โดยทั่วไปท่านก็ได้ชื่อว่าหมอเขาก็บอกว่า normal แต่ท่านทรงพระดำเนินลำบาก เพราะตอนที่ท่านทรงพระประชวร เมื่อเกือบ2 ปีมาแล้วเมื่อเดือน กันยายนค่ะ กันยายน 2552 ที่ท่านเริ่มประชวร ท่านไข้สูงมาก แล้วก็เป็นปอดอักเสบ แล้วก็ แพทย์ก็ถวายการเยียวยาเต็มที่ ท่านก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ท่านประทับบนพระแท่นในช่วงนั้นนี่เกือบเดือน แล้วบางครั้งก็ตามภาษาคนป่วยเวลาจะทำจับท่านทำกายภาพบนเตียงนี่ท่านก็ ไม่ค่อยยอมพวกเรา ก็ตื้อ ไปนั่งตื้อกัน ก็ในที่สุดท่านก็ยอมทำแต่ว่า รู้สึกว่าจะมีความ ยังไม่แข็งแรงของกล้ามเนื้อ แถบต้นขานั้นเวลาท่านจะนั่งลุกนี่ลำบาก แล้วตอนแรก ฉันไม่เข้าใจท่านแต่ตอนนี้เข้าใจเลยเพราะว่าตอนนี้หมอให้เริ่มหัดเดิน เวลาลุกเนี่ยต้องโหนอะไรทุกอย่างต้องใช้กำลังแขนโหน มันลำบากเหมือนกันแล้วเวลาเดินเนี่ยมันก็เจ็บ คิดว่าพระเจ้าอยู่หัวคงเจ็บเหมือนกัน ท่านก็เลยไม่ค่อยอยากเดินแต่ตอนหลังท่านก็เดินได้แล้วแต่ท่านต้องจับบาคู่ แล้วก็ตอนนี้พระพลานามัย ทางด้านอื่นๆ ก็ ปกติดี มีจะมีก็เป็นหวัดเล็กๆน้อยๆ เป็นครั้งคราวซึ่งเป็นธรรมดาทุกคนก็เป็นหวัดกันทั้งนั้น
พระพุทธเจ้าค่ะ เชื่อว่าในห้องบรรทมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนที่มีเราเจ้านายทุกพระองค์เนี่ยได้มีโอกาสเสด็จเข้าไปเยี่ยมไข้เนี่ย ต้องถามว่าพระองค์ท่านใดที่จะต้องตรัสกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านถึงจะ ทรงยอมฟังและจะเชื่อพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ ช่วยกันพูดผลัดกัน
ผัดกัน
แต่จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้เสด็จไม่ใช่โค้ดว่าไม่ได้เสด็จไปเยี่ยมเพราะว่า
เอา
สมเด็จพระนางเจ้า สมเด็จพระเทพและข้าพเจ้านี้ ค้างอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช นอนค้างมาปีกว่าแล้ว
ทุกวันนี้ยังค้างอยู่แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ทุกวันนี้ค้างอยู่ค่ะ สามองค์ด้วยกันคือ3 คนด้วยกันเนี่ยค้างอยู่ค่ะ